เมนูไอศครีมมะยงชิดขนมปัง ซึ่งวันนี้เราใช้เป็นไอศครีมมะยงชิดที่ทำจากผลไม้แท้ๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นไอศครีมโฮมเมดสุดพรีเมียม
ของแบรนด์ Cherry Ice Cream Factory นะคะ รสชาตินี้ก็จะเป็นแบบพรีเมียมโกเลยค่ะ เขามีหลากหลายรสชาตินะคะเป็นไอศครีมโฮมเมดทั้งหมดเลยค่ะ
เป็น
อย่างรสนี้ก็จะเป็นรสไอศครีมกล้วยตากนะคะ รสกระท้อนแล้วก็รสวานิลาเราเลือกเป็นไอศครีมรสมะยงชิดนะคะ
วันนี้
กินคู่กับขนมปังสามสีแบบนี้เลยสีสันน่าทานมากๆ อย่างรสชาติมะยงชิดเนี่ยเขาจะเป็นเนื้อซอเบตนะคะ เขาคัดสรรมะยงชิด คุณภาพดีลูกโตๆหวานเนื้อแน่นจากจังหวัดนครนายกเลย เป็นไอศครีมรสชาติดีงาม เปรี้ยวหวานได้ความอร่อยจากผลมะยงชิดแท้ๆ ไม่ต้องมานั่งปอกเปลือกคว้านเมล็ดกันให้ยุ่งยาก แค่เปิดกระปุกก็สดชื่นกันได้ทุกเวลา ท็อปปิ้งด้วยเนื้อมะพร้าวแล้วก็ white choc chip เป็นเมนูที่แบบสดชื่นมากค่ะ สามารถไปสั่งซื้อกันได้ที่ Facebook Cherry Ice Cream Factory ตอนนี้มีโปรโมชั่นสุขสุดคุ้ม Cherry Ice Cream สองถ้วย สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท และ สี่ ถ้วย แปดร้อยแปดสิบแปด บาท ส่งฟรีพื้นที่บริการรีบร้องกันนะคะ